ครับ สวัสดีครับ ผมอาอาจารย์วิทยาศาลาทองนะครับนะเป็นอาจารย์ ประจำ สาขาวิชาช่างยนต์นะครับนะก็รับผิดชอบนะครับสอน อ วิชางานส่งกำลังรถยนต์นะครับนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับแต่ว่าผมอยากจะ โฟกัสไปในเรื่องของเกียร์เนาะแน่นอนถ้าพูดถึงระบบส่งกำลังเนี่ย คือสิ่งที่ต้องนึกถึงอันดับต้นๆเลยก็คือเรื่องของเกียร์นะครับเรื่องของเกียร์แต่ทีเนี้ย เกียร์มันก็มีหลากหลายประเภทเนาะหลากหลายประเภทนะครับทีนี้ เราอยากจะจะพูดถึงในเรื่องของเกียร์ที่มันเป็นต้นตำรับก่อนนะครับหมายถึงว่า คือเกียร์ธรรมดาเนาะแน่นอนเกียร์ธรรมดามันจะมาก่อนเกียร์อัตโนมัติแน่นอนนะครับมันมาก่อนเกียร์ออโต้แน่นอนนะแต่ทีเนี้ย เกียร์ธรรมดาทุกวันนี้นะครับมันก็มีตั้งแต่ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็มีตั้งแต่ห้า speed นะครับหก speed เจ็ด speed นะครับต่างประเทศบางรุ่นเขาใช้ไปถึงแปด speed แล้วนะครับนะก็เลยมองว่า โดยหลักการแล้วมันเหมือนกันนะครับไม่ว่ารถคุณหรือว่ารถที่คุณกำลังซ่อมหรือคุณ กำลังทำการบริการอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะ กี่ speed ก็แล้วแต่นะครับห้า speed หก speed เจ็ด speed ก็แล้วแต่นะครับโดยหลักการแล้วมันคือมันมีวิธีการเดียวกัน นะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูนะครับขั้นตอนการบริการเฟืองเกียร์นะครับแต่เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างโดยที่เป็นเฟืองเกียร์สี่ speed นะครับนะยกตัวอย่างโดยที่เป็นเฟืองเกียร์สี่ speed นะครับชุดนี้นะครับนะก็ถามว่าเฟืองเกียร์สี่ speed ทุกวันนี้ อ่า มันก็ ยังพอมีเหลือให้เห็นอยู่ไหมมีนะครับในรถรุ่นเก่าๆสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีให้หลังมานะแต่ทีนี้นะครับก็คือ อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะกี่ speed ก็แล้วแต่นะครับโดยหลักการแล้วเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดเนาะเพราะฉะนั้น เราเอาตัวนี้เป็นเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์ครูเลยแล้วกันนะครับเราเริ่มจากสี่ speed เนาะเริ่มจากสี่ speed แล้วเราก็ไล่ step ไปห้า speed หก speed เจ็ด speed ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าหลักการเหมือนกันนะครับทีนี้ ในมุมนี้คือ เป็นเฟืองเกียร์นะครับที่ผมได้ถอดออกมาจากเสื้อเกียร์แล้ว นะครับเพื่อลดระยะเวลาในการปฏิบัติงานนะครับเนาะเพราะว่า แค่ลำพังการถอดออกจากเสื้อเกียร์เนี่ยผมว่ามันมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะแต่สิ่งที่มันยุ่งยากคือเฟืองเกียร์เนี่ยนะครับเราจะทำยังไง นะครับในการบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟืองบางอันมันแตกมันบินนะครับเราก็ต้องถอดออกมาเพื่อตรวจสอบนะครับแล้วก็เปลี่ยนของใหม่กลับเข้าไปนะครับนะ โดยวิธีการนะครับเมื่อเราถอดออกมาแล้วเนี่ย เอาออกมาจากเสื้อเกียร์แล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนะ ทีนี้ มันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ สามส่วนใหญ่ๆนะครับสามส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเพลารับกำลังนะครับเพลารับกำลังเนาะส่วนอันนี้เรียกว่าเพลาส่งกำลัง นะครับส่วนอันนี้เรียกว่าเพลารอง นะครับนะโดยวิธีการเนี่ยนะครับถ้าเป็นเกียร์รถจักรยานยนต์นะครับ เพลาทั้งสองเพลาทั้งสามเพลาเนี่ยจะสามารถถอดแยกออกจากกันได้หมด ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ เนาะซึ่งผมมองว่าถ้าเกียร์รถยนต์เนี่ยมันสามารถบริการได้ง่ายกว่ารถจักรยานยนต์ พอรถจักรยานยนต์เนี่ยถอดแยกออกจากกันได้หมดพอแยกออกจากกันแล้วโอ้โหตายเลยครับพี่น้อง มันรวมกันหมดเลยหน้าตามันคล้ายกันหมดเลย นะครับแต่มันก็มีกระบวนการและวิธีการแยกแยะอยู่ นะครับนะแต่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับข้อดีของเขาเลยคือเพลารองเนี่ย เฟืองกับเพลานะครับมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเฟืองกับเพลาจะเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้คือข้อดีของเขาเนาะ และเราก็จะใช้ไอความที่เขามีข้อดีของเขาเนี่ยแหละนะครับเป็นตัวนำทางในการประกอบเนาะโดยธรรมชาตินะครับนะไม่ว่าจะเป็นช่าง ผู้ชำนาญการนะครับหรือ นะครับหรืออ่า เป็นคนที่พยายามที่จะทำการบริการรถของตัวเองนะครับซ่อมรถของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรชิ้นส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับนะโดยธรรมชาติแล้วเมื่อคุณถอดออกมาเนี่ยตาม step เนี่ย คุณชอบเอามาเรียงไว้ถูกไหมครับเนาะคุณเอามาเรียงไว้ อ่าเรียงไว้แบบนี้เลยนะครับนะแยกส่วนประกอบออกมาแล้วคุณก็เรียงไว้แบบนี้ อันนี้คือโดยโดยโดย อ่า หลักการโดยทั่วไปเนาะนะครับคุณก็จะเอามาเรียงกันไว้แบบนี้ เรียงไว้เพื่ออะไรครับนะ เรียงไว้เพื่อเวลาคุณประกอบ คุณก็จะประกอบย้อนขั้นตอนกลับเข้าไป อ่าประกอบย้อนขั้นตอนกลับเข้าไป อันนี้คือหลักการโดยทั่วไปเนาะอ่าคุณก็จะเรียงไว้แบบนี้ นะครับนะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า วันหนึ่งนะครับ เกิดคุณทำอยู่ที่บ้านเนาะหรือทำอยู่ที่อู่นะครับ เกิดผู้ปกครองหรือว่า ผู้ควบคุมหัวหน้างานคุณเกิดความหวังดีเก็บรวบรวมให้คุณล่ะ คือกลัวมันหายไงเออกลัวมันหาย เขาก็เลยเก็บรวบรวมใส่ถาดไว้ให้คุณแบบเนี้ย เดี๋ยวชิ้นส่วนมันจะหายเนาะ ด้วยความหวังดีของเขา นะครับแล้วถ้าเขาเรียง ตอนแรกคุณเรียงไว้ใช่ไหม แล้วเขาเก็บรวบรวมให้คุณไว้อย่างเงี้ย ไอสิ่งที่คุณแพนไว้เรียงไว้หมดตอนแรกอะ ตายแล้วครับรวมกันหมดแล้วทีนี้ทำยังไงอะนะครับทำยังไงมันมีวิธีอยู่ครับนะ นะมันมีวิธีอยู่นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกไปตอนแรกนะครับว่า อ่า เราจะใช้เพลารองตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวพิจารณานะครับว่า เฮ้ย อันไหนคือเฟืองเกียร์อะไรอันนี้คือเฟืองเกียร์อะไร เนาะเพราะว่า แม่เราหวังดีเก็บรวมใส่ถาดให้เราหมดแล้วเนาะนะครับทีนี้ เราจะใช้ตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวพิจารณาพิจารณายังไงอย่างที่บอกตอนแรกนะครับว่ารถคันนี้ สี่ speed สี่ speed นะครับก็คือมีสี่เกียร์สี่ความเร็วเนาะแต่ที่เราเห็นเฟืองที่อยู่บนเพลานะตอนนี้มีทั้งหมดห้า แน่นอนครับมันต้องมีห้าอยู่แล้วเนาะเพราะรถยนต์ต้องมีเกียร์ถอยหลัง นะครับและเกียร์ถอยหลังคืออันไหนคืออันนี้เลยครับ หน้าตาเฟืองของเขานะครับ หน้าตาเฟืองของเขาจะแปลกกว่าเพื่อน นะครับสังเกตได้ว่าอันนี้คือเฟืองฟันตรง นะครับเฟืองฟันตรงเนาะมันเป็นเกียร์ถอยหลังส่วนนอกนั้นอ่ะจะเป็นฟันเฉียงหมดเลยนะครับฟันเฉียงหมดเลยนะครับก็คือเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่นะครับและเราดูยังไงล่ะว่าอันไหนเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ นะครับวิธีการ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้คือเฟืองฟันตรงใช่ไหมอ่า ให้เรา เอาเพลารับกำลังขึ้นมานะครับเพลารับกำลังขึ้นมานะครับ ในเพลารับกำลังเนี่ยนะครับ มันจะมีเฟืองเกียร์สี่ติดอยู่ที่ปลายเพลาตลอดเวลาไม่สามารถถอดแยกออกจากกันได้นะครับ เมื่ออันนี้คือเกียร์สี่ถูกไหมอันนี้คือเกียร์สี่นะครับ มันจะต้องสวมอยู่แบบนี้ถูกไหมครับอ่าต้องสวมอยู่แบบนี้นะอันนี้คือวิธีการเนาะ ต้องสวมอยู่แบบนี้เนาะ สี่สามสอง ถอยหลัง อ่าหนึ่ง นี่คือวิธีการนะครับแต่ทีเนี้ย มันก็ยังบ่งบอกไม่ได้อีกว่าเราจะประกอบยังไงในเมื่อมัน เคว้งรวมกันอยู่แบบนี้นะครับโดยวิธีการหลักการง่ายๆเมื่อเรารู้แล้วว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเนาะ เราเอาเฟืองทั้งหมดเนี่ยออกมานะครับ นะครับออกมา เรามาแยกประเภทของมันก่อน เรามาแยกประเภทของมันก่อนนะครับนะวิธีการแยกประเภทนะครับโดยการ หนึ่ง แยกเฟืองเป็นสองแยกเฟืองตายเฟืองเป็นกับเฟืองตายคืออะไรนะครับ เฟืองเป็นเนี่ยก็คือเฟืองที่ด้านในเนี่ย พื้นที่สัมผัสเรียบ นะครับพื้นที่สัมผัสเรียบนะครับเมื่อใส่เข้าไป ยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ นะครับมันจะหมุนได้แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเฟืองเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเฟืองตายนะครับ ถ้าเกิดเป็นเฟืองตาย ด้านในเนี่ยจะเป็นร่องฟันเฟืองนะครับจะเป็นร่องฟันเฟืองนะครับเมื่อประกอบเข้าไปนะ มันจะหมุนไม่ได้ นะครับมันจะหมุนได้ก็ต่อเมื่อเพลาหมุนมันจะไม่อิสระ นะครับเราเลยเรียกว่าเฟืองตายเนาะนะครับเราเลยเรียกว่าเฟืองตาย อ่าเราก็เลยแยกก่อนนะครับอันดับแรก นะครับแยกเฟืองเป็นกับเฟืองตายก่อนนะครับ อ่านี่เราได้แล้วส่วนอันนี้คือ แหวนทองเหลืองนะครับแหวนทองเหลืองหรือ dog head นะครับนะแหวนทองเหลืองหรือ dog head อันนี้ลูกปืนเนาะอันนี้น็อตยึดฝาครอบอันนี้คือฝาครอบ เนี่ยครับตอนนี้คือเราแยกประเภทออกมาแล้ว แต่ทีเนี้ย มันยังไม่จบนะครับ นะมันยังไม่จบนะครับ เมื่อแยกประเภทออกมาแล้วนะครับนะครับสิ่งที่ ตามมาเลยก็คือนะครับคุณจะต้องทำการ เรียงเฟืองเกียร์ก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าอันไหนคือเฟืองเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะครับ เมื่อเราแยกประเภทของเฟืองเกียร์เสร็จเรียบร้อยเนาะทีนี้วิธีการเรียงเฟืองเกียร์นะครับโดยหลักการง่ายๆเหมือนขั้นตอนแรกเลยที่อาจารย์ทำให้ดูเมื่อกี้เนาะ เราก็เอาเพลา รับกำลังมาเนาะนะครับมาสวมกับเพลาส่งกำลังแบบนี้นะครับสวมกับเพลาส่งกำลังแบบนี้เนาะแล้วเราก็ไล่ดูเลยนะครับไล่ดูเลยนะ สี่ สาม สองนะครับอันนี้ก็คือชุดฮับแล้วก็เกียร์หนึ่งนะครับทีนี้ วิธีการโดยหลักการธรรมชาติแล้ว ถ้าเพลาเนี้ย นะครับถ้าเพลานี้ มัน อ่าเกียร์สี่เนี่ยนะครับ ถ้าเราเอา ไอ้เฟืองเพลารองเนี่ยนะครับเอาด้านเฟืองตัวเล็กเข้าไปขับไอ้เข้าไปขบเนี่ยแน่นอนมันขบไม่ได้ นะจากที่คุณมองเห็นเห็นไหมครับมันจะขบไม่ได้มันติด เนาะแต่ถ้าเราเอาด้านนี้ล่ะเฟืองตัวใหญ่ที่สุด ที่อยู่บนเพลารองเนาะเอาเข้าไปขบเฟืองเกียร์สี่ นะครับมันจะขบได้และมันมีระยะเหลือแสดงว่าระยะที่เหลือเนี่ยคือระยะที่เฟืองที่เรายังไม่ได้ประกอบกลับเข้าไปนะครับอันนี้โดยวิธีการนะ นะครับก็ให้เราเรียงแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้คือสี่ใช่ไหมครับ นะเราเรียงแบบนี้เลยนะครับสี่ นะครับไล่มาเลยนะครับสี่ นะครับอ่า สามนะครับไหนผมแยกตรงนี้ก่อน อ่าสี่สาม สองแล้วก็หนึ่ง คุณจะเห็นว่ามันไล่ตามไซส์เลยจากเล็กไปหาใหญ่ นะครับจากเล็กไปหาใหญ่ แน่นอนฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มันจะสวนทางกันนะครับ นะมันจะสวนทางกันฝั่งนี้จะเป็นเล็กอ่าเล็กที่สุดเลยแล้วก็ไล่มาเล็ก อ่าไล่มาตามตามไซส์เลยนะครับจากเล็กไปหาใหญ่เหมือนกัน เราจะไล่สวนทางกันเพราะเฟืองมันต้องขบกันถูกไหมครับ อ่านี่คือเราเราได้หลักการแล้วนะทีนี้ มันเหลือเฟืองตายใช่ไหมเฟืองตายนี่ก็คือชุดเฟืองของเขา เราลองจับสวมดูก็ได้ครับ นะครับนี่คือชุดเฟืองของเขา หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปลอกดุมคลัตช์นะครับปลอกดุมคลัตช์นะหรือถ้าเป็นศัพท์เทคนิคเราเรียกว่าชุดฮับนะครับ นะอ่า มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตัวหนอนไว้คอยล็อก ไม่ให้ปลอกเนี่ยหลุดออกจากชุดฮับนะครับนะ อ่า ส่วน แหวนทองเหลืองเนี่ยนะครับ จากที่คุณดูอ่าคุณดูบนมืออาจารย์แล้วกันนะ คุณเห็นไหมว่ามันมีคนละไซส์เลย เห็นไหมครับ มันมีคนละไซส์เลยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเฟืองมันก็มีคนละไซส์เหมือนกันวิธีการคือเรา หลักการความน่าจะเป็นครับ คุณลอง test ก่อนเนี่ยคุณลอง test ก่อนนะคุณลองเอาตัวเนี้ยตัวแรกนะครับลองไปสวม โอ้พอดีเลยอ่าพอดีเลยอย่างนี้คือใช่ อ่าแล้วลองเอาตัวนี้นะครับไปสวมตัวนี้ มันสวมไม่ได้เห็นไหมครับ มันสวมไม่ได้โดยหลักการอ่ะมาลองตัวนี้บ้างอ่ะสวมได้เนี่ยครับเราใช้หลักการความน่าจะเป็นเลยนะครับในการสวมเฟือง แหวนทองเหลืองนะครับต่อมาวิธีการประกอบ เราก็ใช้เพลาคลัตช์เป็นเพลานำทางเหมือนเดิมนะครับ อ่า ไล่ตาม step เลยนะครับสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ อันนี้เฟืองตาย เห็นชัดเจนว่าตรงนี้คือเฟืองตายเนาะ นะแล้วก็ประกอบเลยนะครับอ่านี่วางไว้ก่อนนะ อ่าประกอบเลยนะครับ เมื่อกี้เราไล่มาแล้วสี่ สามมาแล้วใช่ไหมครับอันนี้ต้องเป็นสองถูกไหมครับอ่าเราใส่เฟืองเกียร์สองเข้าไปเลยครับ อ่าแบบนี้ นะครับแบบนี้ เฟืองเป็น มันจะต้องอิสระได้แบบนี้ อ่าต่อไปเป็นเฟืองตายเฟืองตายก็คือชุดฮาร์ฟชุดนี้ เห็นไหมครับชุดฮาร์ฟชุดนี้อ่าเราก็ใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่ตัวปลอกดุมคลัตช์เข้าไป อ่าเห็นไหมอ่าทีนี้ เราจะสังเกตได้ว่าตรงปลอกดุมคลัตช์เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนร่องเฟือง ที่ไว้คอยรองรับแหวนแน่นอน เฟือง ต่อจากนี้คือเฟืองเกียร์หนึ่งถูกไหมครับเฟืองเกียร์หนึ่งเนี่ย เราจะต้องเอาคว่ำลงเพื่อที่จะให้แหวนเนี่ยรับกับร่องแหวนตรงนี้นะครับแบบนี้ อ่าพอดีเลยแต่ มันก็ยังรู้สึกโคลงเคลงอยู่ใช่ไหม มันเหลือลูกปืนไงครับนะมันเหลือลูกปืนเนาะใส่ลูกปืนเข้าไป นะครับอ่าใส่ลูกปืนเข้าไปเสร็จ ฝาครอบเลยครับ นะฝาครอบเลยแล้วก็น็อตนะครับปิดฝาครอบเลยนะครับ นะอ่านี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับ อ่าขันน็อตเข้าไป นะครับขันน็อตเข้าไป อ่ะเมื่อขันขันน็อตให้ตึงมือเสร็จแล้วนะครับ คุณจับตั้งขึ้นแบบนี้เลย นะครับจับตั้งขึ้นแบบนี้เลยอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับเราเริ่มจากฝั่งนี้คือสองใช่ไหมแน่นอนมันเหลืออันเดียวแล้วนะครับอันนี้ก็คือเฟืองเกียร์สาม นะครับเฟืองเกียร์สามสังเกตว่าหน้าแปลนตรงนี้มันเรียบ หน้าแปลนมันเรียบและถ้าเราเอาฝั่งที่มีแหวนลงไปเนี่ย มันลงได้แต่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือมันไม่ถูกต้องเนาะอ่าเราก็ต้องเอาหน้าเรียบด้านเรียบของเฟืองเนี่ย นะครับด้านเรียบของเฟืองเนี่ยลงไปแบบนี้ นะเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว นี่คือเฟืองเป็น นะครับแล้วก็สวมด้วย สุดท้ายคือเพลาคลัตช์นะครับเพลาคลัตช์ อ่า เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าไอ้ที่หลักการของเราเราประกอบเข้าไปเนี่ยมันถูกต้อง ตามที่เราคิดไหมนะครับมันมีวิธีตรวจคำตอบนะครับนะมันมีวิธีตรวจคำตอบเหมือนหลักการทางวิทยาศาสตร์เหมือนหลักการทางคณิตศาสตร์เลยนะครับทำโจทย์ก็ต้องมีวิธีการตรวจคำตอบนะครับ เราก็จะใช้เพลารองตัวนี้นะครับ เป็นตัวตรวจคำตอบนะครับใช้เพลารองตัวนี้ตรวจยังไงนะครับวิธีการเลยคือนะครับ เราจะเอามาลองประกบกัน อ่าเอามาลองประกบกันนะครับอ่าให้นักเรียนเห็นเดี๋ยวอาจารย์ยกให้ดู นะครับอ่าเอามาลองประกบกันถ้ามันประกบกันเข้าได้แบบนี้คือถูกต้อง นะครับคือถูกต้องแต่ถ้าเกิดคุณประกอบผิด เฟืองมันจะขบกันไม่ลงตัว นะครับแค่นี้เองนะโดยหลักการแล้ว นี่คือเฟืองเกียร์สี่ speed นะครับในการบริการนะแต่อันเนี้ยมันคือชุดอุปกรณ์ฝึกนะครับอุปกรณ์ฝึก มันจะถอดจะประกอบมันก็จะง่ายเนาะแต่ถ้าเป็นรถจริงๆที่ใช้งานอยู่มันไม่ได้ถอดง่ายแบบนี้นะครับมันก็อาจจะต้องมีใช้แท่งส่งทองเหลืองออกแรงส่งแรงให้มันบ้างนะครับนะโดยหลักการแต่ทีนี้ที่ผมบอกไป นี่คือสี่ speed นะครับแต่ถ้าวันหนึ่งคุณได้ทำการบริการ เกียร์ห้า speed หก speed เจ็ด speed นะครับ เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย วิธีการหลักการนะครับเราเริ่มตั้งแต่ step ถอดออกมานะครับแยกประเภทของเฟืองนะครับ ใช้เพลารองเป็นตัวนำทางนะครับ ใช้เพลาคลัตช์เป็นตัวนำทางในการประกอบนะครับเหมือนกันเลย นะครับ นะจะมีหก speed เจ็ด speed แปด speed ก็จะใช้หลักการนี้เหมือนกันนะครับนะโดยวิธีการแล้วนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะ ประกอบถอดประกอบบริการนะครับเปลี่ยนชุดเฟืองเปลี่ยนชุดฮับ นะรถประเภทไหนก็แล้วแต่ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติไอ้ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับโทษทีที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคุณสามารถใช้หลักการนี้ในการบริการได้เลยครับนะไม่มี ว่าคุณจะทำไม่ได้ นะครับเพียงแค่ถ้าเป็นห้า speed มันก็เพิ่มชุดเฟืองเข้าไปนะครับหก speed ก็เพิ่มชุดเฟืองเข้าไปแค่นั้นเอง นะครับเพิ่มชุดเฟืองเข้าไปแค่นั้นเองนะครับแต่อันเนี้ยที่ทำให้ดูคือง่ายหน่อยง่ายตรงที่ว่าผมถอดออกมาจากเสื้อเกียร์แล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นงานจริงคุณจะต้องเอาเฟืองออกจากเสื้อเกียร์ด้วย มันก็จะเพิ่มความยากเพิ่มเนื้องานเข้าไปอีก นะครับนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ โอเคนะครับเราบริการเฟืองเกียร์สี่ speed แล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับนะหรือว่าคอร์สต่อไปนะที่เราจะเรียนก็จะเป็น ไต่ระดับขึ้นไปนะครับเป็นเฟืองเกียร์ห้า speed และหก speed นะครับนะก็ประมาณนี้ครับผม ครับขอบคุณครับ